เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคลับ 4v4 นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเทคนิคการเล่น 4v4 ยังไงให้ชนะนะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคให้นะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพาไปดู rank 4v4 ผมนะครับ ก็เรียกได้ว่า 4v4 ผมเนี่ยก็อยู่ประมาณ Diamond 2นะครับคนดูแต่เชื่อใจผมได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยขึ้น Heroic มาทุก season นะครับ ก็ดูดิแล้วมี rank ม่วงๆด้วยนะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเซต skill ตัวละครกันนะครับ ว่าสำหรับ 4v4 skill combo อะไรโหดนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตของ ถึกนะครับ คนดูแล้วก็เด้งเลือดนะครับ ก็สำหรับใครที่เคยเล่นเซตนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่าโกงขนาดไหน ผมก็จะเอาโอลิเวียมา combo กับโจตานะครับ และเอาตัวของซานินะครับ คนดูเอามา combo กับ ทาซึยะตัวนี้เลยนะ โอเค ก็เซต skill ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคจะโหดขนาดไหน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกเติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
ก็สำหรับเทคนิคการเล่น 4v4 นะครับ ผมก็จะมาสอนให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่ยังเล่น 4v4 ไม่ค่อยเก่งนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องซื้อปืนที่มัน ยิงระยะไกลแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ยิงตอดๆไปพยายามอย่าไปเล่นปืนยิงหัวนะครับ ถ้าใครแบบว่ายังยิงหัวไม่ค่อยคมนะครับ ก็เอาปืนตอดไปก่อนนี่แล้วก็ค่อยลากๆหัวไปนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับปืนนี้
First blood.
โอเค แล้วก็ได้มา1ตัวจังหวะนี้วิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยโอเค พยายามเล่นปืนที่มันแบบว่ายิงรัวๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย
Double kill.
มีอัตราการลากยิงหัวได้มากขึ้นนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะรอ ลากยิงหัวนะ ก็ได้ระเบิดไอ้นี่มาก็ปาไปนะครับคุณดูเกมนี้เราก็น่าจะชิลแล้วนะเกมแรก ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะกดสุ่มทีมมานะครับคุณดูไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่ข้างหน้ามีคนจังหวะนี้ยังไงโผล่มาโอ้โหเกือบตายนะคุณดูจุดนี้ต้องรีบชาร์จนี่โอ้โหเก็บ4เป็นไงล่ะ ถึงกับงงนะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาว่าเฮ้ยพี่ผมกดแรง 4v4 ไปสุ่มทีมแล้วผมเจอแต่เพื่อนร่วมทีมแบบว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นี่ไงผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมก็กด เขาเรียกว่าไงอ่ะกดสุ่มมานะครับคนดูสุ่มแบบว่ากดไปเลยอ่ะก็จะเจอแต่ดูดิเพื่อนผมแต่ละคนโอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าไหวนะครับเราก็อาจจะต้องแบกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่แรงประมาณ Diamond นะคนดู มาเกมนี้เป็นเกมที่2นะครับเราจะแบกเพื่อนได้หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องหาปืนระยะไกลโอ้โหแล้วดูเพื่อนมายืนอะไรตรงนี้ตายเฉยนี่ไงลากหัวเรียบร้อย step การลากหัวนะครับเราก็ต้องลากให้คมนะ คือถามว่ามาลากหัวได้ไหมถ้ามาลากหัวได้มันก็ดีนะคนดูถ้าลากหัวไม่ได้ก็อัดตัวไป
First blood.
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนแบบนี้ตายโอเค สวยรีบซ้ำเลยนะ เดี๋ยวเราขอพันยาก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวข้างหน้าเดี๋ยวผมวัดหัวเลยนะคุณดู
Double kill.
คือเดี๋ยวเราจะวัดเชิงมาเลยว่ามันจะไหวหรือเปล่าโอเคเราพันยาครบแล้ววันนี้เรารอโผล่หัวมานะ โผล่หัวมาแบบนี้เรียบร้อยโอเคหัวแตกแล้วไอ้วอลเราก็ต้องตั้งให้ไวนะคนดูก็ง่ายๆเลยนะครับเทคนิคไม่มีอะไรมากเลยดูดิ
Triple kill.
ผมก็จัดไป7 kill แล้วนะครับคนดูมาเรารอบที่3แล้ว ก็สำหรับ 4v4 ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้เก่งมากนะครับคนดูแต่ก็อาจจะสอนได้นะเพราะว่าผมก็เป็น pro player ที่แบบว่า เคยขึ้น Heroic มาแล้วทุก season นะครับตั้งแต่ 4v4 จัดอันดับเข้ามานะก็ถือว่าผมก็คือแบบผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ <laughs> มาเกมที่3นะครับคนดู ก็หลายคนก็อาจจะสงสัยเอ้ยพี่ทำไมเสียงพี่เปลี่ยนไปก็ตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่นะครับแต่ก็พยายามลงคลิปให้น้องๆได้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและจังหวะนี้ข้างหน้ามีคนแบบนี้ก็เรียบร้อยโอเคเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนยิง เราไม่ต้องรีบเล่นนะครับหาจุดพันยานะครับแล้วก็พยายามมองศัตรูรอบๆนะครับว่าเฮ้ยจุดนี้ศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอย่างเช่นจุดนี้อยู่ข้างหน้าเราก็ยิงสับสโคปแบบนี้
First blood.
และเหมือนข้างหน้าเราก็จะมีตัวนะคุณดู เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ตรงบ้านเขียวนี่ไง
Triple kill.
เรียบร้อยดีครับแบบนี้อัดตัวก็ร่วงได้โอเคแล้วเราก็ได้มา3-0แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายเลยนะครับคุณดูเพราะว่าเราได้มาถึง3เกมนะ ก็ดูดิ โคตรแบกอ่ะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่แบบสุ่มทีมไปเจอไม่ค่อยดีเลยก็นี่ดูสเต็ปพี่ไว้นะน้องๆ มาเกมที่4นะครับแล้วดูผมจัดไป10 คิว อันนี้ขนาดสุ่มทีมมานะเนี่ย <laughs> ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องเล่นอะไรเยอะนะพยายามเล่นปืนระยะไกลนะครับสำหรับ skill combo นะครับก็เอา skill combo ผมไปเล่นได้เลยนะก็จะเป็นเซตแบบว่าถึกๆเลยแล้วก็มีการฟื้นฟูแล้วเหมือนข้างหน้าจะโดนผมเปิดหัวไป1เม็ดโอ้โหแล้วเพื่อนวิ่งไปแบบนั้นเพื่อนวิ่งไป 3-4 คน ระวังตายทีละตัวนะโอ้โหเลือดยุบแบบนี้โอ้โหโอ้โหล่วงกันหมดและเหลือผมคนเดียว และยังไงจังหวะนี้โอ้โหเหลือผมคนเดียวด้วยนะครับคุณดู เดี๋ยวต้องหามุมเล่นนะน่าจะเล่นยากโอ้โหแบบนี้กดโล่มา
First blood.
เรียบร้อยอย่างนี้ยังไงอย่างนี้ดาวนะเรียบร้อยแตกหนึ่งโอเคข้างหน้าก็มีคนว่ะโอ้โหข้างหน้ามีคนข้างหลังก็มีอันนี้น่าจะยอมไปก่อนนะ
Double kill. Double kill.
ก็ถือว่าโอเคนะคนดูเราได้มา3เกมละถ้าเราจะแพ้สัก1เกม2เกมอันนี้คือเราไม่เป็นไรนะครับแต่เกมที่3เนี่ยคืออย่าและอาจจะโดนพลิกได้นะ เราจะอย่าประมาทศัตรูนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเล่นปืนเดิมนะครับเป็นปืนระยะไกลนะครับที่มี damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับดูดิ แล้วผมก็จัดไป10 kill โอ้โหเพื่อนเล่นมา4เกมแล้วโอ้โหแม่งยัง0 kill อยู่เลย โอ้โหผมหัวเราะเยอะไม่ได้นะคนดู ถ้าผมหัวเราะนี่ก็คือไอเลย <laughs> คือตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับ ก็อาจจะเสียงเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับก็ต้องขออภัย คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมาตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึง3เกมเนี่ยข้างหน้าก็จะมีคนว่ะ ช็อตนี้มาดิ นี่เมื่อกี้เผลอจามเฮ้ยสวยเรียบร้อยข้างหน้าดาว ยังไง ช็อตนี้เราได้มา1 kill แล้วนะครับคุณดูนี่แล้วเพื่อนเรา down ไปทีละตัวเลยว่ะ
First blood.
ตอนนี้ก็คือถือว่าเล่นยากอยู่นะข้างหน้ามีคนแบบนี้โอเค โหถ้าเพื่อนเราตายแบบนี้เราเล่นยากเลยนะครับคุณดูเราไม่มีปืนชาร์จด้วยนะโอ้โห เกมนี้น่าจะงานยาวเลยเดี๋ยวดูศพนี้ดิมีของดีหรือเปล่าโอ้ยโอ้โหแม็ก10คุณดู
Double kill.
สวยโอเค แต่วงมันบีบแล้วอ่ะโอ้โหมันมีไอ้วอด้วยเราน่าจะเข้าวงยากนะครับลากหัวลากหัว โหไอ้ตัวนี้มันขึ้นบนหลังคาเลย แบบนี้วงบีบโอ้โหแล้วเลือดเหลือแบบนี้น่าจะรอดยากนะครับคุณดู เกมนี้เราก็ต้องอาจจะสละชีพเพราะว่าเพื่อนเราตายตั้งแต่ต้นเกมโอ้โหแล้วของไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยโอ้ปัญญาได้ปะวะ ขอปัญญาก่อนโอ้โหไม่ไหวเอ้ยเอา
Triple kill.
โอ้โหโดนว่ะคุณดูเกมนี้ ไม่เป็นไรนะครับมาเกมนี้คือเราจะให้แค่เกมสุดท้ายแล้วนะครับเกมสุดท้ายนี้เราจะไม่ประมาทนะครับคุณดู ก็คือเอาง่ายๆคือผมเล่นเต็มที่แล้วแต่ดูทีมโอ้โห นี่นะครับหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือสุ่มทีมมาแล้วก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับคือ เพื่อนร่วมทีมนะครับเล่นไม่ค่อยตึงนะครับเราก็อาจจะต้องแบกสักนิดสักหน่อยนะครับมาตอนนี้จะไปเป็นเกมที่5เกมที่6เราจะต้องปิดเกมแล้วไป <coughs> มาเกมสุดท้ายขออนุญาตเก็บ4เลยแล้วกันคนดูแล้วใช้เป็นปืนอาร์คนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่ลากหัวง่ายนะแบบนี้ยังไงแบบนี้อัดตัวไปก่อนเรียบร้อยยืนแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับซ้ำเลยนะคุณดู
First blood.
แล้วเหมือนข้างหน้ามันจะมีคนนะแล้วเราก็กดโล่มามาดิ โดนหัวไป107อย่างนี้ก็รีบดันนะครับคือถ้าศัตรูโดนเปิดแล้วเราก็ต้องรีบดันเลยนะครับเราสู้ได้อยู่แล้วนี่เรียบร้อยซ้ำเลยโอเค
Double kill.
และเหลือตัวสุดท้ายนะครับเกมนี้น่าจะชิลนะเราน่าจะได้ บูย่ามานะ ก็ไม่ต้องรีบเล่นนะครับพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับเจอคนก็ ค่อยยิงนะครับเราต้องรีบเล่นเลยนะ อย่างเช่นจังหวะนี้ผมก็ค่อยๆตอดไปนะครับถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวเราก็ต้องพันยาก่อนนะไม่ต้องเล่นมากนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อย เล่นไม่ค่อยแข็งหรือว่าเล่น 4v4 ไม่ค่อยตึงก็เอาเทคนิคนี้ไปเล่นได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็คือ1เลยนะครับคุณดู1เราไม่ต้องรีบนะครับเราไม่ต้องรีบเลยแล้วก็ปืนเราก็ต้องเป็นปืนที่ ยิงระยะไกลได้ระยะกลางได้นี่ผมก็ได้ MVP มาไป เดี๋ยวเราจะกดอีกสักเกมหนึ่งนะครับมาตอนนี้เราได้มา14 คิวไปกดรอเลยนะก็ดู โอเคโอ้โหแล้วดูชื่อเพื่อนเราแต่ละคนนะ มานี่เรามาอยู่ที่เกมที่2นะครับ ก็เราก็จะซื้อปืนเหมือนเดิมนะครับเป็น G8 นะครับก็สำหรับใครที่ เชี่ยวชาญแล้วหรือว่าชำนาญแล้วเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็น M500 ได้นะครับแบบว่าสายไฮไลท์ 4v4 เขาชอบเล่นกันนะครับสำหรับ M500 นะครับแต่สำหรับมือใหม่ก็ บางคนอาจจะยิงหัวไม่ค่อยคมนะครับก็เอาปืนนี้ไปเล่นก่อนนะครับอัดตัวได้แล้วก็ยิงหัวได้โคตรโกง มาเปิดมาที่เกมแรกนะครับเราก็จะอาจจะต้องเอาใส่สุดสักหน่อย แล้วเหมือนจะมีคน วิ่งมาที่กำแพงตรงนี้นะครับเป็นรั้วนะ แบบนี้ยังไงแบบนี้ตอดหัวมาดิ มาดิแบบนี้เหลืองเหลืองเหลืองหรือแดงซิกแซกหลบแบบนี้เรียบร้อยหัวแตกโอเค
First blood.
ถือว่าโอเคอยู่นะเราลากหัวแล้วก็พันยานี่สังเกตได้ว่าเวลาผมพันยาเนี่ยยาผมจะได้มากกว่าปกตินะครับเพราะว่าผมเอาโอลิเวียมานะครับก็ เอา skill combo นี้ไปเล่นได้เลยนะครับคุณดูบอกได้คำเดียวว่าเซต skill นี้โคตรโกงจังหวะนี้ยังไงมาดิโอ้โหโอไลออนโอไลออนหรือจะสู้โอลิเวียมาดิ สามโอ้โหวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งจุกใหญ่เลยน้องวันนี้เราต้องตามสุดนะคุณดู ช็อตนี้ snap ขวามาปาดขวานี่เรียบร้อยสปอร์ตสเตย์เฮ้ยเพื่อนซับศพใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Double kill.
มา ตอนนี้เราก็ได้มา1เกมแล้วนะครับมาเรามาอยู่ที่เกมที่2เล่นปืนอะไรดีวะไม่รู้จะเล่นปืนอะไรเลยนะ นี่เลยอาร์คแล้วกันแล้วก็ไอซ์วอลนะครับเอามาให้หมดนะคนดูโอเค มาตอนนี้เราได้มา 1-0 แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูอย่างที่บอกไปนะครับ ก็อาจจะต้อง เล่น safe นะครับ แล้วก็พยายามหาจุดที่มันได้เปรียบ พยายามหาจุดที่มันยิงได้เปรียบนะ แล้วก็ยิงต่อๆไปอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องรีบเล่นนะ นี่ดูดิ ผมก็พยายามหามุมเล่นนะ แบบนี้ถ้าเรารู้สึกไม่ไหวเราก็ตั้ง ice wall นะครับ แล้วก็ดูดิเพื่อน โอ้โห เพื่อนเราค่อยๆตุยไปทีละคนนะ เราจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย มาดิแบบนี้ตายลากหัว สวยซ้ำดิ แบบนี้ยังไง แบบนี้เรียบร้อยดาว โอเค เอารีบซ้ำเลยนะ
First blood.
ช็อตนี้เดี๋ยวมาชุบตัวเอง โอเค
Double kill.
<coughs> ขออภัยทุกคนด้วยนะ มา ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ2คนนะ เอ้ย ข้างหน้ามีคนว่ะ ตอนนี้ โอ้โห มันปืนชาร์จ โอ้โห แล้วเอาปืนชาร์จมาแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่ารอดยาก แล้วดูเพื่อนทำอะไรครับเนี่ย นี่นะครับ คนดูดูเพื่อน โอ้โห หลายคนก็อาจจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้อง พยายาม ทำใจสักนิดสักหน่อยนะ โอเค สำหรับใครที่อยากจะเก่งขึ้นนะ ก็มาดูคลิปพี่ได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าถ้าใครดูเนี่ย เราจะเล่นเก่งขึ้นนะ แล้วก็ 4v4 นี่คืออาจจะขึ้นแรงแดงได้นะคุณดู
Double kill.
หรือว่าจะเป็นแรงอะไรก็แล้วแต่แล้วดูช็อตนี้เรียบร้อย
Triple kill.
ตีเสมอเป็น 1-1 นะ มา ต่อไปจะเป็นเกมที่3 มาดูกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเป็นปืนลูกหลักพี่เลยแล้วกันนะ เป็น P90 นะคุณดูปืนนี้ เรียกได้ว่าระยะไกลก็ได้ ระยะกลางก็ดี ระยะใกล้ก็โหด ระยะจูบก็ดี เอ้ย โหดเกิน มาตอนนี้มันเป็นเกมที่3นะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อเกาะเลยนะครับ เพราะว่าเซต skill เรามันก็มีเกาะอยู่แล้วนะครับ เมื่อเรากดใช้ skill ทาสุยะนะคุณดู ก็สำหรับเซต 4v4 ก็ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นเซต skill เด้งเลือดแล้วก็มีโล่นะ สำหรับใครที่มีเซต skill โหดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะ จังหวะนี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะครับกำลังรักษา airdrop แล้วจังหวะนี้ก็ปาดหัวไป โดนไป 2-3 เม็ดเป็น10แบบนี้เรียบร้อย แตกไปหนึ่ง ยังไง down หนึ่งรีบซ้ำเลย
First blood.
โอเคพยายามเวลาศัตรู down เรารีบซ้ำเลยนะครับ เพราะว่า 4v4 patch ใหม่มันมีการชุบเพื่อนแบบว่าอันนี้ได้นะคุณดู ข้างหน้ามีคนแบบนี้ยังไงปาดุปาดุอ้าวซิกแซกนี่เรามีเหลี่ยมหลบแล้วก็ตั้ง ice wall ไปแล้วเหมือนน่าจะมีคน และจังหวะนี้ก็ปาดมาโอเคเราพันยาก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบคุณดู ใส่เราพันยาให้เต็มแล้วก็กด skill ทัศยะไปเพิ่มโล่นะครับ แล้วก็ยิงแบบนี้มาดิโอ้โหโอเลออนโอเลออนไหวปะล่ะไหวปะล่ะยิงพี่ไม่เข้าหรอกน้องดูดิเมื่อกี้ผมยิงไปเลือดก็เด้งสวนมานะครับ
Double kill.
ก็ถือว่าเป็น skill combo ที่ไต่ rank 4v4 ได้ดีโคตรเลยนะครับคุณดูมา ตัวสุดท้ายอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันนะอ้าวเจอแล้วแบบนี้หวานเจี๊ยบดิโอ้โหดูดิ
Triple kill.
เกมนี้คือแบบว่าชิลจัดนะคนดูก็นี่ได้ MVP มานะครับสำหรับเกมนี้ดูดิผมก็จัดไปถึง7คิวนะ โคตรโหดโคตรโกงโคตรเกรียน มาก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ เล่น CVC โหดนะครับและแรงสูงๆนะครับก็คอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะเอ้ย แบบพี่ตอนนี้อยู่แรงอะไรกันบ้างนะครับน้องๆตอนนี้อยู่แรงอะไรกันบ้างครับดูพี่เป็นตัวอย่างนี่อยู่ไดมอนด์2 <laughs> ไม่ค่อยได้ดันสักเท่าไหร่นะครับก็ส่วนมากจะเล่นแต่แรงใหญ่นะครับคุณดู ก็สำหรับใครที่อยู่แรงกี่ดาวก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับเอามาขิงกันหน่อย มาตอนนี้เรามาอยู่ที่เกมที่4นะครับมาตอนนี้เราก็จะเล่นเป็นปืนปากกานะครับแล้วก็เป็น P90 เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นคนอยู่แถวนี้ว่ะคนดูเฮ้ยข้างหน้าวิ่งมาแบบนี้ก้าวหัวแตกผมบอกแค่นี้เอ้ยอันนี้มาจากว่าโอ้โหมันปาดดุจัดเลย ปาดดุแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับหัวแตกซ้ำดิรออะไรเฮ้ยโอ้โหโดน
First blood.
โอ้โหโดนซองควงแล้วมาจากไหนอีกแล้วเนาะ
Double kill.
ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราทำดีกับทีมไปเยอะนะเมื่อกี้ก็ถือว่าเราเอาไปถึง2คนนะและตัวสุดท้ายแบบนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเพื่อนเราเก็บให้
Double kill.
โอ้โหแล้วโคตรชิวอ่ะคนดูดูดิเกมนี้มาแล้วเหลือเป็นเกมสุดท้ายนะครับเป็นเกมที่4เอ้ยไม่ใช่เกมที่5เกมสุดท้ายนะครับเราก็จะหาปืนก่อนเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะจนนะ <laughs> ของปืนนี่ไม่ค่อยมีเลยนะโอเคถือว่าได้เป็นปืนแม็ก7นะครับแล้วก็จะซื้อปืนอะไรดีวะคนดู นี่ซื้อเลยเกาะเกิดนี่คือเราต้องพร้อม แล้วก็ปืนระยะไกลเป็นอาร์คละกันนะครับมาเกมสุดท้ายหรือว่าจะเป็น สังเวียนสุดท้ายของเรานั่นเองมา ช็อตนี้โอ้โหแล้วผมแบกจัดนะคนดูดูสเต็ป ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ เล่นแบบชิวๆไปนะครับสำหรับใครที่สุ่มทีมนะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับมือใหม่นะที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งก็นี่เลยเอาพี่ไปดูช็อตนี้เดี๋ยวหาคนก่อนข้างหน้ามีคนแบบนี้ลากหัวเลยสวยๆชิวๆอีสปอร์ตนี่
First blood.
โอเค แล้วเหลือตัวสุดเอ้ยไม่ใช่เหลืออีกประมาณ3ตัวสุดท้ายนะครับคุณดูข้างหน้ามีคนแบบนี้โอเคสวยเพื่อนเบอร์4เรายิงได้นะครับโอ้โหแล้วเบอร์4โคบอย่างไกล เหมือนจะเป็น2ตัวสุดท้ายนะครับน่าจะอยู่บนบ้านว่ะคนดู ช็อตนี้เราก็ต้องรีบขึ้นบ้านมาดิเอ้ยปาดดูไอ้นี่ปาดดูเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตั้งไอ้วอ ยิงพี่ไม่โดนเลยน้องยิงพี่ไม่โดนยิงพี่ไม่โดนเองก็ตายแทนนะนี่เรียบร้อยหมดตีดูดิโอ้โหคนดู
Double kill.
บูย่าแบบชิวๆแล้วผมแบบว่า โคตรแบกอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่น 4v4 นะครับก็สำหรับมือใหม่ใครอยากโหดก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว